สวัสดีครับคุณผู้ชม พามาดูข้าวโพดครับ โตแล้วครับตอนนี้ ได้ประมาณ เกือบเมตรแล้วนะครับนี่โตแล้วนะครับ หลังจากที่เคยลงคลิปให้ ท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมกันนะครับ นี่ก็โตแล้วนะครับ เดี๋ยวลุ้นนะครับว่า จะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ จะมีอะไรมารบกวนเขาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ดูแลรดน้ำทุกวันนะครับ แล้วก็คอยดูพวกหนอนแมลงนะครับ ว่า จะมีมารบกวนหรือเปล่านะครับข้าวโพดแปลงน้อยครับ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ นะครับที่ เข้ามาให้ กำลังใจนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู เรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ได้เก็บฝักนะครับ ข้าวโพด แปลงน้อยนะครับ นี่นะครับตอนเช้าแสงแดด ครับขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ